เฮ้ยทำอะไรกันนะตำรวจตำรวจเฮ้ยเฮ้ย เป็นอะไรมากไหมครับน้องทำไมถึงโดนเขาแกล้งแบบนี้เนี่ย
ก็เขาไม่ชอบผมอะครับผมเป็นเด็กใหม่
อ๋อมามาเดี๋ยวพี่ช่วยลุกขึ้น
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนทุกคนนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเปิดเทอมนะคะ วันแรกของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะผอ.มีความหวังอย่างยิ่งว่าครูและนักเรียนทุกคนนะคะ จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ ขอให้นักเรียนขึ้นชั้นเรียนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูมีเพื่อนใหม่นะคะจะแนะนำให้พวกเรารู้จักกัน
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมชื่อนิคมนะครับย้ายมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนที่นี่ด้วยนะครับ
อ่าจากนิคมไปหาที่นั่งเลยลูก อ้าวอ้าวอ้าวเงียบค่ะเดี๋ยวครูจะเริ่มสอนแล้วนะคะ เอาสมุดหนังสืออะไรขึ้นมาให้พร้อมค่ะ
ครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะทำงานกลุ่มกันนะครับให้นักเรียนแบ่งออกเป็นกลุ่มละห้าคนนะครับใครจะอยู่กลุ่มใครเลือกกันเลยครับตอนนี้เลยครับผม
พวกเธอเราขอเข้ากลุ่มด้วยคนได้ไหม
เต็มแล้วอ่ะเราครบแล้วอ่ะ
พวกนายกลุ่มพวกนายเต็มหรือยังเราขออยู่ด้วยคนได้ไหม ครบแล้ว อ๋อ
อานิคมทำไมเธอไม่ทำงานกลุ่มล่ะ
เพื่อนๆไม่ยอมให้ผมเข้ากลุ่มด้วยครับ
แต่นี่เป็นงานกลุ่มนะถ้าเกิดเธอไม่เข้ากลุ่มอ่ะนั้นเธอก็ทำงานคนเดียวก็แล้วกัน
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนเมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนวิชาดนตรีไปแล้วทฤษฎีใช่ไหมคะวันนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนปฏิบัติโดยการที่จะให้แบ่งกลุ่มสาม สามกลุ่มเนาะแล้วก็นักเรียนก็คิดท่าเต้นกันออกมาโอเคไหมคะ อ่าเริ่มได้
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
อาพวกเธอหยุดก่อน นิคมทำไมเธอไม่เข้ากลุ่มล่ะ
ครูครับผมขอเต้นคนเดียวได้ไหมครับ
เธอจะบ้าเหรอมาเต้นคนเดียวเนี่ยเขาทำกิจกรรมกลุ่มกันเธอต้องไปหากลุ่มอยู่ให้ได้ฉันให้คะแนนเป็นกลุ่มไม่ได้ให้คะแนนคนเดียวเข้าใจไหมเนี่ยทำไมเธอมีปัญหาทุกครั้งเลยเนี่ยฉันสอนเธอมากี่ชั่วโมงเธอก็เป็นแบบเนี้ยทำไมอ่ะเพื่อนเพื่อนไม่รักหรือยังไงไปหากลุ่มเข้าให้ได้เลยนะอ่ะพวกเราซ้อมต่อ
นักเรียนเคารพ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกอ่าก่อนอื่นนะครับครูจะแนะนำชื่อของครูก่อนครูชื่อว่าครูสมชายนะครับดูปากนะครับครูสมชายนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ การที่เรามาอยู่ห้องใหม่เนี่ยสังคมใหม่เราก็ต้องมีกฎกติกากันใช่ไหมครับครูเห็นเรานั่งกันแบบนี้แล้ว ไม่สบายใจอ่ะ มันไม่เลิศ ดังนั้นเราจะมา เปลี่ยนแนวกันใหม่นะวันนี้ครูจะมีกิจกรรม ในการเปลี่ยนบรรยากาศห้องเรา นะครับ โดยที่เราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มสูงกับกลุ่มเตี้ยเพื่อไม่ได้จำเจนะครับนักเรียนมีคำถามอะไรไหมเอ่ย มีไหม ไม่มีนะอ่าดังนั้นเดี๋ยวครูจะให้เรา มายืนวัดส่วนสูงกันข้างหน้าแล้วเราจะได้จับกลุ่มกัน นะครับ นักเรียนพร้อมไหมครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลย
เธอเราเข้าอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ให้อยู่อ่ะนายไปอยู่กลุ่มสูงนู่น
พวกนายเราเข้าอยู่กลุ่มสูงได้คนได้ไหม
นี่แถวเนี้ยเขามีแต่คนสูง ตัวเองเตี้ยนะ ก็ไปอยู่นู่นเลยไป
อ้าวนิคมเธออยู่กลุ่มไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมไม่มีกลุ่มอยู่ครับครู
อ้าว
เพื่อนไม่ให้อยู่ด้วยครับ
อ้าว เอ๊ เธอดูครูดูเธอแล้วส่วนสูงเธอก็พอๆกับชนนิชาเลยอ่ะงั้นเธอไปอยู่กลุ่มเดียวกับชนนิชานะ
ขอบคุณครับครูครับ
ครับผม
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นม หก วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องตารางธาตุ อ่ะครูมีคำถามจะถามนักเรียน ครูจะถามว่า หมู่ธาตุหมู่หกคาบสองคือธาตุอะไร
ตอบได้ ตอบได้
อ่ะสุกัญญา
โอออกซิเจน
ออกโอออกซิเจนถูกไหม อ่ะเก่งมาก
นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะครับ อ่ะครูมีคำถามวันนี้ จะถามนักเรียนว่า อะไรเอ่ยรูปร่างคงที่ปริมาตรคงที่ยกมือครับ ตอบได้ค่ะ อ่ะเด็กชายเหยิน
ครับ
รูปร่างคงที่ปริมาตรคงที่ มันคืออะไรเอ่ย
ของเหลวกับของแข็ง
ของเหลวกับของแข็งฮะ
เฮ้ยแกแกว่าที่คุณครูเขาไม่สนใจเราเนี่ยเป็นเพราะว่าใครวะ
ฉันว่าต้องเป็นไอ้นิคมแน่ๆเลย
เออใช่ใช่ไหม
เออตั้งแต่เข้ามา
ตั้งแต่มันมาอยู่กลุ่มเราใช่ไหม
อาจารย์ก็ไม่คุยกับเรา
ไม่น่าให้มันมาอยู่กลุ่ม
เราว่าไม่เคยสนใจเลยนะเวลาเราจะยกมือตอบคำถามเนี้ยเขาก็ไม่สนใจเลย
เออแล้วเราจะเอายังไงกับมันดีวะ แล้วเราจะเอายังไงกับมันดีอะ
ไล่มันออกไปเลยไหม
ไล่มันออกไปเลยไหมไม่ต้องให้มัน
ให้มันออกจากกลุ่มเราเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันออกจากกลุ่มเราไปอ่ะคุณครูจะกลับมาสนใจเราใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
งั้นเอาตามนั้น
โอเค
เฮ้ยแกเฮ้ยแกไอ้นิคมวะ
ไปเลยเออใช่
นิคม แกไม่ต้องมาอยู่กลุ่มเราแล้วนะ เพราะว่าแกที่มาอยู่กลุ่มเราอะอาจารย์ถึงไม่สนใจพวกเราเลยอะ
เออใช่
แกออกไปจากกลุ่มเราเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
ไอตัวซวย
ออกไป
ไม่ต้องมาอยู่กลุ่มเรา
เพราะแกออกไปไปเลย
บอกให้ไปเองจะหน้าด้านนั่งอยู่อีก
เออใช่
ไปดิ
ไปดิเลยไปเลย ไป ไป
ไปเลย
นักเรียน
อ่าสวัสดีครับนักเรียนอ่าเป็นไงบ้างเช้านี้ดูหน้าตาสดชื่นกันทุกคนเลยเอ๊ะวันนี้ใครไม่มาโรงเรียนบ้างเนี่ยลองเช็คเพื่อนดิ อ้าวแล้วโต๊ะนั้นโต๊ะใครอ่ะ โต๊ะนิคมนี่อ้าวนิคมไม่มาโรงเรียน
ไม่มาก็ดีแล้วค่ะคุณครูถ้าเกิดนิคมนิคมมาคุณครูก็ไม่สนใจพวกหนูอยู่ดีอ่ะ ไม่มาเลยดีแล้ว
อ้าว แล้วเอาอย่างนี้อ่ะ ครูอยากจะถามความรู้สึกพวกเราเนี่ยเรารู้สึกยังไงว่าถ้าครูจัดห้องเรียนแบบนี้ เรามีความรู้สึกยังไงบ้างเราชอบไหมอ่ะ ไม่ชอบ งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยออกไปเขียนความรู้สึกของตัวเองที่หน้ากระดาน นะครับคนละหนึ่งความรู้สึก อันนี้คือความรู้สึกของเราใช่ไหมครับ นี่แค่ครูไม่สนใจเราแค่ไม่กี่วันเอง เรายังมีความรู้สึกมากมายขนาดนี้ เราลองย้อนคิดไปว่าเพื่อนเราที่ไม่มาวันนี้ เขาอยู่มาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า เขาจะรู้สึกยังไงครับ เอ้ามีอะไรกันเหรอ
ก็นิคมสิครับไม่มาโรงเรียนอีกแล้ว
อืม ครูก็ไม่รู้จะทำยังไงกับนิคมอีกแล้วอะ
คือพวกหนูอยากจะไปตามนิคมกลับมาเรียนนะคะแต่พวกหนูไม่รู้ว่าบ้านนิคมอยู่ที่ไหน อาจารย์ช่วยพาเราไปได้ไหมคะ
นะครับ
นะคะอาจารย์
นะครับอาจารย์นะครับ
นะคะพาพวกเราไปหน่อยนะคะ
นะครับ
ได้สิ ครูดีใจมากเลยอะที่พวกเธอคิดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพากันไปตามหานิคมที่บ้านนะครับ
ครับ
โคมเป็นอะไรหรือเปล่าลูกทำไมไม่ไปโรงเรียน
ผมไม่อยากไปโรงเรียนแล้วครับแม่
ทำไมล่ะลูก
คือผม
อ้าวใครมาอีกแล้วเนี่ย มาทำอะไรคะคุณครู
มาหานิคมครับเห็นว่าไม่ไปโรงเรียนหลายวันแล้ว
โคมเพื่อนมาหานะลูก
นิคมทำไมเธอไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
คือเราไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยก็ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เรา เวลาทำงานอะไรก็ไม่มีใครอยากจะเอาเราเข้ากลุ่ม เราก็เลยไม่อยากไปโรงเรียน อีกอย่าง เราก็ไม่อยากจะทำหรือสร้างปัญหาให้กับใคร แค่ทุกวันนี้เราก็หนักใจจะแย่อยู่แล้ว เราก็เลยไม่อยากไปโรงเรียน
ทำไมเธอคิดอย่างนั้นน่ะ ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนเธอนะ ถ้าเกิดว่าพวกเราทำอะไรไม่ดีไปอ่ะ พวกเราขอโทษเธอนะ กลับไปเรียนเถอะนิคม
นายนิคม
กลับไปเรียนเถอะนะ ยังไงเธอก็เป็นเพื่อนเรานะ
เราขอโทษ กลับไปเรียนเถอะ นิคมกลับไปเรียนเถอะนะ พวกเราขอโทษ
ยังมีพวกเราอีกนะที่เป็นเพื่อนเธออะเราขอโทษนะ
เดี๋ยวเราจะกลับไป เราจะกลับไปเรียนต่อ เรียนให้จบ ขอบคุณพวกเธอมากนะที่ให้กำลังใจเราอะ ขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรยังไงเราก็เพื่อนกัน
เนาะกลับไปเรียนเนาะ
อืม เราเป็นเพื่อนกันนะ
ครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะบอกคุณครู ผมขอบคุณคุณครูมาก ที่เห็นเด็กอย่างผม อยู่ในสายตา ไม่ว่าผมจะทำอะไร คุณครูจะช่วยเหลือตลอด ทุกเวลา ผมขอบคุณครูมากที่ทำให้ทุกวันนี้ผมได้มีเพื่อน ได้กลับมาเรียนอีกครั้ง ผมต้องขอบคุณครู ที่ทำให้ชีวิตของผมวันนี้ เปลี่ยนไปจากเดิม จากที่ไม่มีเพื่อนเลย วันนี้ทำให้ผมได้มีเพื่อน และได้เรียนจบ ขอบคุณครับ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ลุกขึ้น
ขอบคุณพี่ๆมากมากๆเลยนะครับที่ช่วยผม
<laughs>
ครูครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
ผมนิคมครับ
อ้าวไปไงมาไงแล้วเนี่ย
ผมตั้งใจมาหาครูครับ
อ้าวเชิญนั่งเชิญนั่งนั่งคุยกันก่อน
ครูครับ ผมขอขอบพระคุณครูมากนะครับ ที่ครูได้เปลี่ยนชีวิตผมทำให้ผมได้มีเพื่อน และมีโอกาสได้ถึงวันนี้ครับ ครูครับ ผมมีข่าวดีมาบอกครูด้วยครับ
ข่าวอะไรเหรอ
ผมบริษัทที่ผมได้ทำงานนะครับ ผมทำงานอยู่ที่บริษัทน้ำมัน แล้วได้เลื่อนตำแหน่งแล้วครับ เดือนหน้าผมจะได้ไปต่างประเทศด้วยครับ
อืมครูดีใจกับเธอด้วยนะ
ครับ ถ้าหากไม่มีครูวันนั้น ผมก็คงไม่มีวันนี้ครับครู ขอบคุณครูมากนะครับ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
การเป็นครูนั้นไม่เพียงแต่จะมีความรู้ทางวิชาการเพื่อที่จะสอนนักเรียนเท่านั้น แต่ครูยังจะต้องสอนให้นักเรียนพัฒนาทางด้านสติปัญญา บุคลิกภาพ อารมณ์ และสังคมอีกด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์เขียน วัฒนียกูล
ตลอดชีวิตของครู
ฉันเรียกใครฉันบอกให้เรียกชื่อฉันนั่นชื่อจริงชื่อจริงฉันชื่อว่าอะไร เออว่าไงมีอะไร
ลมพัด
แล้วแต่เธอเธอจะเต้นท่าอะไรก็เรื่องของเธอเต้นให้ได้รสชาติ
กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภวัง ลมพัดตองใบตองบ้านนองไหวสัน